สายอีกแล้ว สายทุกวันเลยอะ
งานโปรเจกต์นี้ล่าช้าเพราะคุณอีกแล้วนะ คุณรู้ไหม เพราะคุณคนเดียวเลย ที่ทำให้เพื่อนในทีมของคุณเนี่ยโดนด่า
นายขอโทษกี่รอบแล้ววะ นายก็แค่คนขี้เกียจที่หลบอยู่หลังคำว่าเหนื่อยอะ
นี่ พอได้แล้วไหม ก๊อฟมันก็ขอโทษแล้วอะ
ฉันทำให้ทุกอย่างพัง ฉันไม่ดีพอ ฉันทำให้ทุกคนเกลียด ฉันมันตัวปัญหา ฉันควรหายไป
วันนี้มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ฉันก็อยากให้แกจำเอาไว้เสมอว่า ฉันอยู่ตรงนี้
ฉันทำทุกอย่างพัง ฉันทำให้ทุกคนเดือดร้อน ฉันทำทุกอย่างพัง ฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้ ฉันทำให้ทุกคนเดือดร้อน
ฉันทำทุกอย่างพัง
ฉันมันไม่มีค่า
ฉันควรจากไป
ฉันทำทุกอย่าง
ฉันทำมันพัง
ให้มันพัง
ฉันทำทุกคนเดือดร้อน ฉันทำมันพัง
ฉันทำทุกอย่าง
ทำทุกคนเดือดร้อน
ฉันทำให้ทุกคนเดือดร้อน ฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้
หัวหน้าคะ
เอ้า ว่าไงแอร์ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า หรือว่าเรื่องก๊อฟ
ใช่ค่ะ เรื่องก๊อฟ คือ ก๊อฟเขาไม่ใช่คนที่ไม่มีความรับผิดชอบนะคะหัวหน้า เขาขยันทำงานมากๆเลยค่ะ เพื่อนร่วมงานทุกคนก็รู้อะ แต่ฉันคิดว่าช่วงนี้เขาน่าจะมีภาวะบางอย่าง คือ ฉันคิดว่าเขาน่าจะ กำลังเป็นโรคซึมเศร้าอยู่อะค่ะ เรายังพอให้อภัยเขาได้ใช่ไหมคะ
คือ ผมไม่รู้เลยอะว่าเขาเจออะไรมาบ้าง แต่พอฟังอย่างนี้แล้ว ผมก็สงสารเขานะ
คือเขาไม่ได้ต้องการความสงสารเลยค่ะหัวหน้า เขาต้องการคนที่เข้าใจเขามากกว่า ซึ่ง เราพอจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ผมพร้อม และผมเชื่อว่าเพื่อนๆเขาทุกคนก็พร้อมเหมือนกัน
คำพูดที่ไม่ควรพูด คำพูดที่ ไม่ควรพูด เธออยากฟังคำแนะนำไหมหรือว่าอยากเล่ามากกว่า อยากคุยเรื่องนี้ไหมฉันพร้อมจะฟังเธอเสมอ อยากคุยเรื่องนี้ อยากให้ฉันช่วยอะไร ขอบคุณที่เล่าให้ฉันฟัง อ๊อฟ เหนื่อยเปล่า ถ้าเหนื่อยแกพักก่อนก็ได้นะเรื่องงานอ่ะ หรือเดี๋ยวฉันอยู่ทำเป็นเพื่อนแกก็ได้
ขอบคุณนะ
เป็นไร ก๊อฟ ว่างๆแกลอง ไปพบหมอจิตแพทย์ดูไหมอะ ฉันสงสัยว่าแกอาจจะเป็น ภาวะของคนเป็นโรคซึมเศร้าได้
ก๊อฟ อย่าเครียดดิวะ เดี๋ยวก็หาย
เอาน่าก๊อฟคิดบวกดิวะ จะได้หายไวๆนะเว้ย
ฉันทำให้ทุกอย่างพัง ฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้
ก๊อฟ ก๊อฟก๊อฟเดี๋ยวก่อนก๊อฟ เอาจริงๆถ้าพวกแกไม่พูดเนี่ย ก็ไม่มีใครหาว่าพวกแกเป็นใบ้หรอกนะ แล้วแกรู้ไหมคำพูดของพวกแกมันทำร้ายจิตใจคนอื่นเขาแค่ไหนอะ ฉันจะบอกอะไรให้ คนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย เขาไม่ต้องการให้ใครไปสงสารเขา ไม่ต้องการคำว่าสู้ เขาต้องการพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้วคนที่เข้าใจเขามากกว่า
นี่นายกำลังหนีอะไร ออกไปนะ ออกไปเหรอ ฉันจะออกไปไหนได้ ก็ฉันอยู่ในหัวนายมาตลอด
แกไม่ใช่ฉัน
แกจำไม่ได้แล้วเหรอ ว่าคำพูดทั้งหมดเนี่ย มันก็มาจากหัวนาย
นายมันขี้แพ้
ฉันมันไม่มีค่า ฉันทำทุกอย่างให้มันพัง ตั้งใจฟังสิ เพราะเสียงพวกนั้นเนี่ย นายเก็บไว้ในหัวนายเองไม่ใช่หรอ
หยุด มันไม่จริง
ไม่จริง แล้วตอนที่หัวหน้าเรียกนายและทั้งออฟฟิศเงียบหมดเนี่ย นายรู้สึกยังไง
ฉันก็แค่ตกใจ
หรือแค่อาย ที่ทำให้ทุกคนเนี่ย เขาโดนตำหนิไปด้วย
ขอบใจมากนะ ที่ทำให้พวกเราเนี่ยซวยไปด้วย
ฉันทำทุกอย่างพัง ฉันทำให้ทุกคนเดือดร้อน ทุกคำนายจำมันได้ใช่ไหม
ฉันพยายามแล้ว
มันไม่พอหรอก นายมันไม่ดีพอสำหรับใคร
แค่อยากให้ทุกคนเข้าใจอะ
เข้าใจเหรอ เขาก็แค่มองแก เป็นภาระ
นายเป็นคนอ่อนแอ นายทำให้แม่เสียใจ นายทำให้ทีมพัง
นายไม่ได้เรื่อง นายมันล้มเหลว
พอแล้ว ฉันไม่อยากได้ยินมาแล้ว
คำพวกนี้เนี่ย นายเก็บเอาไว้เองไม่ใช่เหรอ นายนั่นแหละ เป็นคนเก็บคำพวกนี้มันยังอยู่ในหัวนาย
พอแล้ว ฉันไม่อยากฟังแล้ว
แล้วนายจะทำยังไง จะหนีอีกแล้วเหรอ หนีสิ เอาเลย หนีสิวะ หนีไปดิ หนีเลยหนีไปหนีไปดิ